นี้ในส่วนของเรื่องถ้ามีคดีความเราก็ทำนายไปได้ครับว่าดวงชะตาดวงนี้จะต้องชนะคดีความนั่นเองจำไว้ครับว่าถ้ามีเส้นมาจากเนินศุกร์นะครับตัดกับในส่วนของเส้นชีวิตมันมีแนวโน้มจะเกิดคดีความเกิดขึ้นและการไปเชื่อมโยงกับเส้นอาทิตย์อาทิตย์หมายถึงชัยชนะก็ยังได้ดังนั้นก็ทำนายไปครับว่าดวงชะตาดวงนี้ถ้ามีคดีความก็จะต้องชนะคดีความอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดตรงกันข้ามล่ะถ้าปรากฏว่ามาจากเนินศุกร์แต่ปรากฏว่าไปตัดอย่างในส่วนของเส้นอาทิตย์อาทิตย์หมายถึงการชัยชนะนะครับอาทิตย์หมายถึงชัยชนะแต่ปรากฏว่าการไปตัดมันก็หมายถึงการพ่ายแพ้นั่นเองดังนั้นดวงชะตาดวงนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นถ้ามีคดีความก็หมายความว่าจะต้องแพ้คดีความนั่นเองครับการเสียชื่อเสียงหมายความว่าเสียชื่อเสียงอันเนื่องมาจากคนในครอบครัวอันเนื่องมาจากคู่ครองเรานั่นเองเพราะว่าเนินศุกร์แทนถึงครอบครัวแทนถึงในเรื่องของคู่ครองครับต่อไปถ้าเกิดใครก็ตามมีเส้นดังกล่าวนั่นคือมีดอกจันอยู่ในส่วนของเนินศุกร์และปรากฏว่าในส่วนของเส้นมาจากเนินศุกร์เนี่ยเข้าไปเชื่อมโยงกับในส่วนของเส้นอาทิตย์ด้วยนั้นๆเราทำนายไปได้ครับว่าดวงชะตาดวงนี้จะต้องมีเกณฑ์การได้รับเงินรับทองอันเนื่องมาจากบุคคลภายในครอบครัวหรือบรรพบุรุษหรือว่าได้มาจากมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษใดๆก็ตามถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเพราะว่าเนินศุกร์หมายถึงครอบครัวมีเส้นตัวหนึ่งเข้าไปเชื่อมกับเส้นอาทิตย์อย่างในส่วนของใต้เนินอาทิตย์เลยดังนั้นก็ชี้ได้เลยครับว่าจะต้องได้รับเงินรับทองมาจากครอบครัวนั่นเองครับต่อไปใครก็ตามที่เนินอาทิตย์ปรากฏว่ามีกากบาทเกิดขึ้นนะครับเนินอาทิตย์ปรากฏมีในส่วนของกากบาทเกิดขึ้นลักษณะเช่นนี้ถือว่าอันตรายครับจำไว้ครับว่าสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะรูปทรงกากบาทจะส่งผลเสียหายแก่ดวงชะตาของเราดังนั้นใครก็ตามที่มีลักษณะตรงนี้หมายความว่ากำลังมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเสียทองเกิดขึ้นกำลังมีเกณฑ์ที่จะต้องมีเกณฑ์การสูญเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นกำลังมีเกณฑ์ที่เรียกว่าจะต้องมีปัญหามีเคราะห์ภัยเข้ามานะครับจำไว้ให้ดีนะครับกากบาทส่งผลเสียหายแก่ ทุกๆประเด็นไม่ว่ามันอยู่เนินไหนไม่ว่าอยู่ตำแหน่งด้านไหนเราก็ทำนายไปเลยครับว่าส่งผลเสียหายกับเนินเนินนั้นครับต่อไปนะครับถ้าเส้นอาทิตย์ของเราปรากฏว่ามันเกิดการตกร่องนะครับตกร่องในนะที่นี้ก็คือตกร่องระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับนิ้วกลางกับนิ้วนางจำไว้ดีนะครับว่านิ้วกลางกับนิ้วนางร่องตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นร่องผิดหวังนะครับร่องตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นร่องผิดหวังเวลาเรามองไปแล้วเราทำมือชิดๆกันและปรากฏว่าพอมองเข้าไปเนี่ยถ้าเราเห็นมองเห็นร่อง มองเห็นทะลุร่องยิ่งร่องกว้างขึ้นเท่าไหร่ยิ่งแสดงว่าดวงชะตาดวงนั้นมีเกณฑ์การผิดหวังมากขึ้นเท่านั้นนะครับดวงชะตาดวงนั้นมีเกณฑ์การผิดหวังมากขึ้นนั้นดังนั้นถ้าในส่วนของเนินอาทิตย์ของเรานะครับมีเส้นมาจากเนินอาทิตย์ของเราไปตกร่องแล้วก็เราก็ทำนายครับว่าเนินอาทิตย์หมายถึงอะไร หมายถึงเรื่องชื่อเสียง หมายถึงเรื่องเงินทอง เราก็ทำนายที่นี้ครับว่าเงินเงินทองทองของคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องผิดหวังเกิดขึ้น คุณคาดหวังกับสิ่งใดไว้ คุณไปทำทำทำธุรกิจอะไรไว้ ก็ปรากฏว่าก็มีเกณฑ์การผิดหวังกับในเรื่องดังกล่าวนั่นเองครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเรื่องสุดท้าย ถ้าเกิดเนินในที่ของเราตกร่องระหว่างนิ้วก้อยกับนิ้วนาง นิ้วก้อยกับนิ้วนางจำให้ดีนะครับ ว่าร่องนี้หมายถึงในเรื่องของเสียชื่อเสียง ดังนั้นก็หมายความว่าดวงชะตาดวงนี้มีเกณฑ์การเสียชื่อเสียง อันเนื่องมาจากอย่างเช่นว่าติดสุราเมรัย ติดในเรื่องของกามารมณ์ ติดในเรื่องของเขาเรียกว่าอบายมุขต่างๆนั่นเองครับ เดี๋ยวนี้ผมขอยกตัวอย่างในเรื่องของศาสตร์วิชาลายมือเอาไว้เท่านี้ก่อน เอาไว้เดี๋ยวในส่วนของสัปดาห์หน้า เราค่อยมาต่อกันนะครับว่ากับในส่วนของเส้นอาทิตย์ที่เรียกว่าเส้นชื่อเสียงนั่นเองครับ
ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่สนใจในเรื่องของภาพมงคลเสริมดวงค่ะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ พิมพ์ เก้าเก้า แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มานะคะ ที่เบอร์ สี่สองสี่เจ็ดเจ็ดห้าหนึ่ง ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้รับเป็นภาพมงคลเสริมดวง ส่งตรงถึงมือถือคุณผู้ชมแล้วล่ะค่ะ โดยสามารถใช้ได้ทุกระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือว่า True Move ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีข้อคิดเห็น หรือว่าอยากจะติชมรายการของเรานะคะ ก็สามารถอีเมลมาหาเราได้นะคะ ที่ เอส เจ แปด ทิศ แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะ ที่รอหนังสือจากอาจารย์ซีอยู่นะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ เป็นลำดับที่ หกสิบ นะคะ จะได้รับเป็นหนังสือฮวงจุ้ยนะคะ คัมภีร์พลิกชะตาฟ้าภาคชัยภูมิจากอาจารย์ซีไปค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามาเป็นลำดับที่ หนึ่งร้อย นะคะ จะได้รับเป็นหนังสือไพ่ทาโร่นะคะ จากอาจารย์ซีไปค่ะ โดยที่ในกล่องนี้นะคะ จะมีไพ่ให้อีก หนึ่งสำรับด้วยล่ะค่ะ ลำดับที่ หกสิบ และ หนึ่งร้อย นะคะ ที่ เอส เอ็ม เอส เบอร์ สี่สองสี่เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง ค่ะ อย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ต้องไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการค่ะ
สนับสนุนรายการโดยดาวคอฟฟี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการฮวงจุ้ยแปดทิศค่ะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นการถามตอบ เอส เอ็ม เอส กับอาจารย์ซีค่ะ โดยคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะดูดวงผ่านทาง เอส เอ็ม เอส กับอาจารย์ซีนะคะ ก็สามารถส่งข้อมูลของคุณผู้ชมเข้ามาได้ค่ะ ที่ เอส เอ็ม เอส เบอร์ สี่สองสี่เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง ค่ะ โดยระบุชื่อนามสกุลของคุณผู้ชมนะคะ อายุ เพศ วันเดือนปีเกิด เวลาตกฟาก จังหวัดที่คุณเกิด รวมไปถึงเรื่องที่คุณอยากจะทราบด้วยนะคะ อาจารย์ซีจะได้ดูดวงให้ตามที่คุณต้องการค่ะ และก็รวมไปถึงนะคะ บริการเสริมพิเศษ เปลี่ยนชื่อมงคลค่ะ ราคาเพียง หนึ่งร้ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับชื่อใหม่อีก สาม ชื่อค่ะ พร้อมกับความหมาย รวมไปถึงฤกษ์ยามในการเปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็คำอธิบายว่าทั้งชื่อเก่าแล้วก็ชื่อใหม่ของคุณผู้ชมดีหรือว่าไม่ดียังไงนะคะ โดยทางเราเนี่ยจะส่งไปจดหมายลงทะเบียนไปให้คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก สี่ หนึ่ง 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 เจ็ด ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ต้องไปเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันแล้วค่ะ
ครับผมในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงในเรื่องของชื่อก่อนเลยละกันครับดวงชะตาสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณลัคนาครับก็ดูจากรูปภาพได้เลยครับผมดวงชะตาของคุณลัคนาเกิดในส่วนของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับแต่ด้วยการที่เขาเกิดในช่วงของเช้ามืดดังนั้นนะครับถือว่ายังไม่สว่างตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้ายังไม่สว่างหรือประมาณหกโมงเช้าแล้วก็จะต้องใช้ในส่วนของวันที่ผ่านมาในการคำนวณดวงชะตาดังนั้นนะครับจะถือว่าเขาเป็นคนที่เกิดในส่วนของวันเสาร์อยู่ในลักษณะดวงของคุณลัคนานะครับถือว่าเป็นคนที่เกิดวันเสาร์ดังนั้นภูมิพุธดาวพุธหรือในส่วนของวันพุธจะกลับกลายไปในส่วนของกาลกินีนั่นเองครับตัวตอบันตักถอฐานนะครับผมตัวทอนมันโททอมันเท่านอนเนนสิ่งลักษณะเหล่านี้ถ้ามีในลักษณะอักษรเหล่านี้อยู่ในชื่อของเราเราก็ถือว่าเป็นกาลกินีนะครับดังนั้นใครที่เกิดวันเสาร์จำไว้ดีนะครับว่าในส่วนของพวกดอชดาตอบันตักถอฐานทนมันโททอมันเท่าและนอนเนนห้ามมีอยู่ในชื่อเด็ดขาดไม่อย่างนั้นแล้วจะถือว่าเป็นกาลกินีไม่อย่างนั้นแล้วจะทำให้สุขภาพร่างกายของเราเจ็บป่วยหรือจะต้องมีปัญหาเรื่องการงานการเงินหรือแม้แต่ในเรื่องของความรักอย่างนี้นะครับดังนั้นลักษณะของดวงชะตาคุณลัคนาแล้วปรากฏว่ามีนอนเนนอยู่ซึ่งในณที่นี้ถือว่าชื่อของเราเสียแล้วนะครับต่อไปถ้ามาดูในส่วนของอังควิชามหาภูตกันบ้างครับผมในส่วนของปีที่เราเกิดนั่นก็คือปีสองห้าห้าสองอ่าสองห้าสองสองนะครับดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนไปในส่วนของจุลศักราชก่อนด้วยเอาตัวเลขหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งไปทำการลบแล้วเสร็จหลังจากลบแล้วนะครับเราทำการหารเจ็ดเพื่อต้องการเศษของปีจุลศักราชไปทดอยู่ในตำแหน่งโลกาวินาศดังนั้นเราได้ในส่วนของเศษสี่ครับสี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง จะเรียงตามลำดับนี้เป็นต้นไปนั่นคือโลกาวินาศอาริกุมทรัพย์มรณะธิบดีราชาระธงชัยและทีนี้เราก็มาดูครับว่าอักษรที่เปล่งเสียงออกมามีตัวอะไรบ้างคำว่าลัคนาก็มีในส่วนของตัวลอลิงครับขะก็คือขอไข่นาก็คือตัวนอนเนนดังนั้นลอลิงจะอยู่ในตำแหน่งของดาวเจ็ดซึ่งเป็นในส่วนของภพมรณะในลักษณะเช่นนี้ถือว่าเสียหายแก่ดวงชะตาของเราครับผมต่อมาขอไข่ได้ในส่วนของดาวสองหมายถึงดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งราชาและต่อมาคำว่านาตัวนี้ก็คือนอนเนนอยู่ในตำแหน่งของดาวพุธก็คือเลขสี่ตกอยู่ในตำแหน่งโลกาวินาศดังนั้นลักษณะของชื่อนี้ในลักษณะวิชานี้ของเราก็เสียหายครับต่อไปถ้ามาดูในส่วนของระบบเลขศาสตร์กันบ้างเลขศาสตร์คำว่าลัคนานะครับได้ในส่วนของเลขสิบเก้าถือว่าเป็นเลขร้ายสำหรับผู้หญิง นั้นๆการใช้ในส่วนของชื่อนี้ไม่ถูกโฉลกแก่ดวงชะตาของเราครับแม้ว่าชื่อกับนามสกุลรวมออกมาแล้วได้ในส่วนของเลข สี่สิบหก ซึ่งเลข สี่ หมายถึงดาวพุธเลข หก หมายถึงดาวศุกร์เป็นลักษณะคู่ธาตุที่เป็นธาตุน้ำกันแม้ว่าจะส่งผลดีก็ตามแต่ว่าชื่อของเราถือว่าเสียหายไปแล้วนั้นๆดวงชะตานี้เลขศาสตร์ก็เสียครับอายตนะได้เลขสองหมายถึงมารดาก็ถือว่าใช้ได้นั้นๆผมจึงดูในส่วนของชื่อใหม่เอาไว้ให้ก็ชื่อว่าอาธัญญานะครับอาธัญญาก็แปลว่ามีโชคทุกด้านสะกดดังต่อไปนี้ครับออ่างสระอานะครับแล้วก็ทอทงไม้หันอากาศยอหญิงสองตัวแล้วก็สระอาครับแปลว่ามีโชคทุกด้านเลขศาสตร์จะได้ในส่วนของเลขยี่สิบสี่เป็นเลขคู่มิตรส่งผลดีแก่ดวงชะตาอย่างยิ่งชื่อกับนามสกุลได้เลขห้าสิบเอ็ดจะส่งผลดีเกี่ยวในเรื่องของการเรียนการศึกษาการมีความรู้ความมีสติปัญญาความเฉลียวฉลาดนะครับอายตนะหมายถึงเลขแปดหมายถึงการเป็นเจ้าคนในคนนั่นเองนั้นๆการใช้ชื่อนี้ย่อมดีกว่าชื่อเก่าเพราะชื่อเก่าของเราถือว่าทั้งหมดสี่ศาสตร์